สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันนะคะว่า Main Energy นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอ Main Energy หนึ่งใบค่ะ Main Energy ได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะกำลังคิดถึงนะคะ คนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ เอ่อ พลังงานใบนี้นะคะ ตามหน้าไพ่ไม่รู้สึกว่า มีคน มีคนเสียใจ เสียดาย แล้วก็รู้สึกผิดอยู่ในใจนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าความสัมพันธ์ที่จบลงไป ไม่รู้สึกว่าจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม มัน มัน มันจบด้วยการเอาชนะคะคานกันนะคะ ความอยากจะเอาชนะ ความยึดถือตรรกะตัวตนนะคะ ความไม่ยอมกัน ขิงก็ราข่าก็แรงนะคะ ความที่อยากจะเอาชนะ อยากจะเป็นผู้ชนะนะคะ ทิฏฐิทัดทานกันและกันนะคะ สุดท้ายแล้ว เมื่อความสัมพันธ์จบ ไม่มีใครกลายเป็นผู้ชนะนะคะ แพ้ทั้งคู่ แพ้ทั้งคู่นะ อืม คนที่รู้สึกชนะ รู้สึกสะใจ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป กลับรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว และรู้สึกผิด ไม่น่าทำเลย วันนั้นไม่น่าเป็นแบบนั้นเลย ไม่น่าตัดสินใจทำแบบนั้นเลย ไม่น่าจะพูดแบบนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย อืม มันเหมือนกับอารมณ์ณตอนนั้น ทำให้ คนใดคนหนึ่งหน้ามืดนะคะ แล้วก็ เกิดเหตุการณ์ที่ ทำร้ายหัวจิตหัวใจ ทำร้ายความรู้สึกของคนรัก จนทำให้คนรักเนี่ย ต้องหันหลังยอมแพ้แล้วก็เดินออกจากไป นะคะ เลยไม่รู้สึกว่าพลังงานไพ่ใบนี้มันเป็น energy ณตอนนี้ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันส่งผล มันส่งผลตั้งแต่อดีตจนถึงณตอนนี้จนปัจจุบัน นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุไฟ ที่มีต่อคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟที่มีต่อคนรักเก่าที่คุณคิดถึงค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ Wheel of Fortune อืม และเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ตัว ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงค่ะ อยากขอโทษ อยากขอโทษ อืม จะให้ชดใช้ จะให้ทำอะไรก็ได้ นะคะ ผิดไปแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาผิดไปแล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่า ว่าผิดตรงไหน รู้แล้วว่าไม่ดี รู้แล้วว่า ผลของการกระทำมันเป็นยังไง อืม ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะหมุนย้อนเวลากลับมาได้ ก็ขอแค่โอกาสที่จะได้พูดคุย ขอโทษ แก้ไข หรือว่าชดเชยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อย่างน้อยๆตัวชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเองอ่ะ จะได้รู้สึกดีขึ้น อืม มันเหมือนมัน มัน มันเหมือนแบบยิ่งคุณ ยิ่ง ยิ่งคุณคิดได้ มันยิ่งแบบ มันยิ่งตอกย้ำว่าเราเป็นคนไม่ดี เราเป็นคนผิด เราเป็น เราไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างน้อยๆแบบถ้าหากว่า ขอแค่ได้ขอโทษ ขอแค่ได้แบบชดเชยให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกเนาะของคนรักเก่าที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ นึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขานะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The World ค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาว ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นชาว ราศี พฤษภลัคนาพฤษภชาววันจันทร์ นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ คุยกับใครก็ได้ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาอะค่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่ามันดีแล้วที่ที่ความสัมพันธ์นี้มันมันจบลงณตอนนั้น อืม เขาคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่เขาไม่ได้นึกย้อน เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ได้นึกเสียใจนะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันจบ เขาคิดว่ามันดีแล้ว แล้วมันก็คงถึงเวลาที่มันต้องจบแล้วจริงๆ เหตุการณ์นั้นมันเหมือนกับฟางเส้นสุดท้าย อืม ที่ที่ มันได้ขาดลง แล้วตัวเขารู้อะค่ะว่า ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งหรือ จะนานสักขนาดไหน เหตุการณ์นี้มันก็คงจะต้องเกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเขาไม่ได้เสียใจนะคะ ที่มันเกิดขึ้น เขาเขาคิดว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์ที่มันจบลงนั้น มันถึงเวลาของมันแล้วจริงๆที่มันจะต้องจบ เขายอมรับได้นะคะ แล้วเขาก็หวังว่าตัวคุณจะ move on ได้ นะคะ อืม มันรู้สึกว่าเขาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรคุณเลยนะ อืม เขาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดค่ะนะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะ เข้าใจให้อภัยคุณเช่นเดียวกัน แต่ การกลับมาเป็นคนรักอะ เขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ในสิ่งที่คุณอยากจะขอโทษ ในสิ่งที่คุณต้องการจะชดเชยหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขาเข้าใจได้ เขายอมรับ เขาไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด นะคะ แล้วก็ เขาก็ไม่ได้ที่จะคิดเยอะคิดมากหรือว่าเครียดแค้นอะไร เพียงแต่ตัวเขาปรารถนาดีกับคุณจริงๆ ที่อยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสดีๆได้เริ่มต้นใหม่ move on ได้สักที ไม่ต้องติดใจ ไม่ต้องรู้สึกผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบ สิบดาบ และเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่า อืม ต่างคนต่าง ต่างจบกันไปนะคะ จบกันไปในที่นี้หมายถึงว่าต่างคนต่าง เอ่อ move on เดินหน้า ต่างคนต่าง มีเส้นทางเป็นของตัวเอง ไม่ ไม่ ไม่มีการ ย้อนกลับมานะคะ ไม่มีการย้อนกลับมา อืม มันจะเหมือนกับว่า อะไรที่แล้วก็ให้แล้วไปอะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ อะไรที่เกิดขึ้น อะไรที่จบไป ก็จะผ่านไป ต่างคนต่าง move on ต่างคนต่างเดินหน้า ต่างคนต่างมีเป้าหมายของชีวิตของตัวเอง ในเส้นทางของตัวเอง นะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ King ถือเหรียญนะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่าคุณรู้สึกผิด คุณอยากจะขอโทษ ได้นะ ได้ ไพ่บอกว่าทำได้เลย นะคะ คุณไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะตอบกลับว่าเอ้ยยกโทษให้นะ หรือนู่นนี่นั่น แค่เราทำเพื่อที่ เราจะได้ไม่ติดค้าง แล้วเราจะได้ move on ได้ต่อ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็น มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดดำบนผ้าขาวที่อยู่ในใจของคุณน่ะ ที่มันไม่สามารถที่จะลบได้ ดังนั้นคนเราถ้าหากว่าจะ move on ได้จริงๆ ก็ต้อง ได้รับการให้อภัย ได้รับการ เขาเรียกว่าปลดปล่อย ลบจุดดำบน กระดาษขาวนั้นออกไป อืม นะคะ อย่างแรกคุณต้องให้อภัยตัวเองได้ก่อนนะ คุณ คุณ คุณต้องให้อภัยตัวเองได้ก่อน ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วให้โอกาสที่จะ move on นะคะ ยอมรับความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ที่ผ่านไปมันคือบทเรียน อย่าทำผิดซ้ำอีก นะคะ เท่านั้นเอง เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ